มันดีมากเลยแล้ววันนี้ ถึงเราจะง่วงเราจะเพลียแต่ทุกคนเชื่อไหมว่ามันมีความสุขอะมันเหมือนเราได้พักผ่อนไปในตัวด้วย แล้วบรรยากาศได้มานอนรวมกันได้มาอะไรเงี้ยมัน มันดีอะ พักกายใจแล้วถึงแม้วันนี้จะมีคนออกไปทำตามความฝันตัวเองหรือว่า บางท่านได้มาอยู่อยู่เหมือนเดิมผมคิดว่าอย่างน้อยเราได้มาคุกคีแล้วก็ ร่วมสร้างและร่วมดูแลครอบครัวไปด้วยกัน ทุกความยินดีเรายินดีทุกคนผมเองเพิ่งเข้ามาในในหน้าที่คือ ร่วมเป็น เอส พี ร่วมทำงานนางเอกนะครับก็ดีใจมากๆแล้วก็จะสร้างผลงานต่อไปแล้วก็เรื่องในทุกๆอย่างก็รอเวลามันจัดสรรครับ
เชื่อว่าต้องมีดราม่าต้องแบบ เอาไปพูดแน่นอนว่าแบบลูกน้องออกเยอะเลยอ่า มือกลองออกอะไรอย่างเงี้ยคนนั้นออกคนนี้ออกเงี้ยคือตอนนี้ทุกคนไม่ไปซีเรียสนะคะไม่อยากให้ทุกคนต้องไปโฟกัสตรงนั้น ทุกทุกวงไม่ใช่แค่วงหนูไม่ใช่ทุกไม่ใช่แค่วงแพรวพราวมีทุกวงลิเกก็เหมือนกันหมอลำก็เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ ผม
บางทีเขาต้องเปลี่ยน
แล้ว
อ่าเพื่อที่จะไปหาประสบการณ์ใหม่ๆอันนี้เราต้องแบบเปิดใจเปิดกว้าง
ถูกครับ เขาเองก็อาจจะอยู่มานานแล้วหรือบางท่านอาจจะมีความฝันเฮ้ยอาชีพตรงนี้ในครอบครัวพอดีเลยอาจจะไปอยู่กับครอบครัวไปทำกับครอบครัวใจเขาใจเราเราต้องเข้าใจเขาและ
ใช่
ต้องยินดีกับเขา
ใช่
ในทุกๆก้าวของเขาไม่ใช่ว่าเอ้ยคุณปีกล้าขาแข็งไม่ใช่นั่นคือความฝันของเช่นกันเราเป็นเหมือนอีกหลังบ้านที่ร่วมยินดีกับเขาผมอาจจะพูดอะไรไม่ได้เยอะเพราะว่าผมเพิ่งมาร่วมอยู่กับนางเอกแต่ในระยะเวลาสั้นๆผมรับรู้ได้ว่า ทุกคนมีความจริงใจและร่วมอยู่ด้วยกัน สิ่งสำคัญที่สุดครับณตอนนี้เนี่ยนางเอกจะมีการปรับเปลี่ยนอาจจะมีวงอะไรขึ้นมาอีกหรือว่าอะไรยังไงนะครับและตอนนี้เรามีการจะเปิดรับสมัครเปิดออดิชั่นวงนักร้องอีกมีอีกหลายๆคนที่เขาตามหาความฝันอีกหลายๆคนอยากมาอยู่บ้านแสงทองทุกคนนึกออกไหมครับ
อ่า
ใช่
แล้วที่นี่นะคะไม่มีการหักเปอร์เซ็นต์ใดๆเลยในเรื่องของเฟซเพจหรือว่า YouTube หนูไม่ได้ไปหักเปอร์เซ็นต์อะไรใครเลยหนูมองว่าคนที่มาอยู่ตรงนี้แล้วเขา มีอยู่มีกิน ได้เลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวอันนี้คือเป็นสิ่งที่หนูภูมิใจมาก มองแล้วเราดีใจและภูมิใจ ว่าหนึ่งละเราก็มีส่วน ที่จะได้ช่วยเหลือเขาให้เขาได้มี งานมีเงิน ได้กลับไป support ครอบครัวดูแลครอบครัวใช้หนี้ใช้สินปลดหนี้อย่างเช่นน้องเพลง มีแฟนคลับแฟนเพลงที่เมตตา อ่าเมื่อวานได้มาลัยสามแสนบอกเลยว่าบางคนก็มีดราม่าโน่นนี่นั่นจริงหรือเปล่าน้องเขาได้จริงนะคะทุกคนน้องเพลงเนี่ยมาลัยทุกพวงคือจริงหมดเลย
ทุกคนก็น่าจะเห็นว่า น้องก็ถ่ายลงว่าช่วยฉันนี่มาแม่บ้านน้องอีกถ้าตอนนี้มีข่าวดีน้องจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ร่วมยินดีกับน้องด้วย
ใช่ อ๋อใช่
ผมว่ามันมันเป็นสิ่งที่ผมมองย้อนไปตัวเองนะที่ผมก็เหมือนน้องเพลงเลยก้าวมาแต่ผมประสบความสำเร็จจากการที่ผมประกวดร้องเพลงผมเองไม่ใช่คนเสียงดีไม่ใช่คนที่เก่งแต่ผมรู้จัก อ่า ฝึกฝน รู้ว่ารอบนี้จะร้องอะไรจนเราสำเร็จสำเร็จแล้วเราต้องก้าวไปอีกจนเราจะรู้หรอกว่าเราสำเร็จขั้นนั้นเราได้มาเจอนางเอกนี่คือความสำเร็จที่รู้สึกว่าเราชอบใครสักคนหนึ่ง เฮ้ยการงานเข้ากันด้วย มันก้าวไปด้วยกันมันก็เหมือนเราสำเร็จในสิ่งที่เราเฮ้ย เออไปไปขั้นหนึ่งทุกอย่างคือการเวลาที่จะเดินต่อ ความสำเร็จแต่ละคนความภูมิใจแต่ละคน ความพอใจในสิ่งที่มีแต่ละคนแตกต่างกันครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ใครไม่ชอบเราใครจะยังไงนั่นเป็นสิทธิ์ของเขา แต่เรารู้อยู่แก่ใจแล้วรู้อยู่ว่าพรุ่งนี้เรามีกินครอบครัวกินอิ่มนอนหลับ คนที่มาดราม่าเราไม่รู้เลยว่าเขาจะเป็นยังไง แต่เราก็อย่าไปโกรธเขาเลยครับ
ใช่
เราห้ามเขาไม่ได้
แล้วฤดูกาลหน้าแพรก็จะรับแดนเซอร์แค่ ชายแปดหญิงแปด ปกติเรารับชายสิบหญิงสิบ ชายสิบเอ็ดหญิงสิบสองอะไรเงี้ย แพรมองว่าเราเน้นคุณภาพดีกว่า ชายแปดหญิงแปดพอจบ และแพรจะรับนักร้องมาเพิ่มเสริมทัพ อย่างเช่นนักร้องชายที่อาจจะดึงกลุ่มแฟนคลับที่ อ่าแม่แม่ request มา เออ แล้วก็แดนอ่านักร้องผู้หญิงซึ่งน้องแนนฤดูกาลหน้าไม่ได้ไปต่อนะคะ ก็ เราก็จะมีมาเพิ่มเติม ผู้หญิงน่าจะสองคน
อ่า
ผู้หญิงน่าจะสองผู้ชายน่าจะสอง แล้วก็นักนักดนตรีที่จะออดิชั่นก็คือ มีนักดนตรีแนววาไรตี้ลูกทุ่ง แล้วก็ นักดนตรีในแนวหมอลำ
ครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วรอดูครับ ทุกความฝันทุกคนเราสามารถ เดินไปด้วยกันครับนางเอกประสบผลสำเร็จมากๆแล้ว ก็ยัง สานฝันให้กับหลายๆคนที่ให้เป็นเหมือนเราเมื่อก่อนตอนแรกๆที่เราอยากเป็นมองย้อนเรากลับไปครับ ทุกคนที่มานั่นก็เหมือนเราเช่นกัน มีครอบครัวที่ดูแลจะประสบผลสำเร็จมากน้อย
อ่า
อันนั้นก็คือ แล้วแต่อ่าสิ่งที่จะเดินอยู่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือณปัจจุบันทุกๆวันเราให้ครอบครัวกินอิ่มนอนหลับเท่านั้นพอครับ
อ่าแล้วก็ ปกติแล้วอ่ะบางทีแพลวเหนื่อยแพลวคิดว่าแบบ ว่าอยากอยากไม่อยากทำวงใหญ่แล้วอ่ะอยากทำแบบ รับงานฟรีแลนซ์รับเชิญ
ครับ
ทำวงเล็กๆอะไรเงี้ยแต่พอแพลวพูดบางทีแพลวแบบพูดพูดอ่ะแบบ เฮ้ยบางทีมันก็เหนื่อยเนาะแล้วเราไปเจอฝนอย่างเงี้ยฝนตกเราเห็นแดนเซอร์วิ่งเก็บขน วิ่งเก็บของทีมงานแบบวิ่งแบบ convoy เก็บเวทีอะไรเงี้ย เรามองว่าอาชีพนี้มันลำบากนะทุกคนมันลำบากมาก บางคนอาจจะเห็นแค่ความสวยงามบนเวทีไฟแสงสีเสียง แต่เบื้องหลังคือ โอ้เหนื่อยมากจริงๆ
ใช่
บางทีเราเห็นจนแบบรู้สึกว่า แล้วฉันจะเดินสายแบบนี้ไปนานแค่ไหนวะ
ผมก็จะพูดตลอดว่าที่มันเป็นไปไม่ได้หรอกคำว่าแพรวพราวอ่ะผมว่ามันตลอดชีพแหละถึงคุณมีธุรกิจก็จริงอยู่แต่คุณไม่ใช่คุยโวไปบอกใครคุณมีเยอะมากกับสิ่งที่คุณทำอยู่คุณอยู่ได้คุณไม่ต้องทำต่อได้อยู่บ้านกับลูกแต่คำว่าแพรวพราวแสงทองทุกคน
อะไรเงี้ย อืม
ขนาดยุคเนี้ยคนที่รอฟังแพรวพราวยังเยอะอยู่เลยเพราะฉะนั้นผมว่าเขาตัดตรงนี้ไม่ได้หรอกและเขาเป็นคนหัวหน้าหลายๆคนเขาทิ้งทุกคนไม่ได้หรอกเขาพูดแต่เขาทำไม่ได้ เพราะว่าเขาห่วงทุกๆคนเพราะทุกคนเปรียบเหมือน ลูกๆของเขาเปรียบเหมือนคนในครอบครัวของเขาไปแล้ว
ใช่
เพราะผมคิดว่าเขาเป็นเสาหลัก พูดบ่นได้ แต่เขาก็ยังทำเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เขาพูดและเป็นคำพูดอยู่ตลอด นั่นคือใจของเขาว่า
พี่โนตพี่โนต
เรื่องอย่างมีความสุขแล้วไม่ได้สนกับอะไรที่เข้ามาข้างๆเขา แต่ที่บอกว่า พอแล้วโน่นนี่จะไปทำวงเล็ก เขาทำไม่ได้ตามคำพูดหรอกเพราะเขาห่วงทุกคนเขารักทุกคน
ไป
ใช่ เอาเป็นว่าวันนี้ถือว่าเราได้พูดคุยกันแล้วก็หลากหลายความรู้สึก
เรียบร้อยโพสต์แล้วต่างประเทศทุกคนอย่าไปโฟกัสนะอย่าไปให้ค่าเราปล่อยผ่านเรามองผ่านอย่าไปสนใจถึงแม้ว่าเราจะมีประเด็นหรือไม่มีประเด็นเขาก็เล่นข่าวเอาเราไปเขียนอยู่ดี
ทุกคนครับ เอาตรงๆนะ ผมล่าสุดอะผมเจอเพื่อนๆ เจอหลายๆคน ทุกคนพูดผมว่าสู้ๆนะ เห็นอยู่ แต่รู้ว่า แวะไปมันก็เอาเหมือนเราเดินทางอยู่อย่างเงี้ย เราแวะไปเหมือนเราลงไป
เสียเวลา
เอาเหมือนอะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบอะแต่เราขับรถไปอย่างเงี้ย เราจะแวะให้มันมาทำร้ายเราเหรอ แวะให้มันมาเปื้อนกับชีวิตเราเหรอ ไม่แวะครับ เดินตรงเดียว อาจจะมี แวะไปปรามบ้าง
โอ้ย
แวะไปปรามบ้างหรือว่าทำอะไรเงียบๆที่ให้ให้รู้สึกว่า เฮ้ย หนักไปนะ เบาไปนะ สุดท้ายแล้วเราเดินหน้า ผมคิดว่าทุกๆอย่างมันเป็นการเวลาที่ จะรู้เองจะเห็นเอง เหมือนตัวแพรวพราวแสงทองครับ ถ้าสัมผัสถ้าเห็นเองจะรู้เองครับ เอาเป็นว่าทุกคนโฟกัสกับเรากับครอบครัวเราดีกว่าเนาะ
ต้องกิน มื้อหนึ่งกินมื้อหนึ่ง
ทุกคนครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆในวันนี้นะเดี๋ยวเราจะไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่ค่ะเราจะไปแล้วค่ะมือกล้องเพิ่งวางนะปวดแขนมาก
โอเคครับ
ทุกคนขาก็เดี๋ยวมือกล้องเดี๋ยวให้มือกล้องพักแขนแป๊บแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวให้เดินดูบรรยากาศแล้วก็บรรยากาศกับทีมงานเราให้เกียรติทุกๆคนจะได้ enjoy กันทุกๆคนมีความสุขทุกคน วันนี้ขอขอบคุณมากๆค่ะ